วาฬสีน้ำเงิน Blue Whale ถือเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือหัวใจของมัน ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลกรัม ใหญ่จนหลอดเลือดใหญ่ของมันกว้างพอให้มนุษย์ว่ายน้ำผ่านได้ หัวใจวาฬสีน้ำเงินทำงานอย่างช้าแต่ทรงพลัง เต้นประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งต่อนาทีเมื่ออยู่ใต้น้ำ และสามารถเร่งเป็น ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที เมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อสูบฉีดเลือดไปยังร่างกายขนาดมหึมาของมัน ระบบไหลเวียนเลือดที่ยิ่งใหญ่นี้ทำให้วาฬสามารถส่งออกซิเจนไปยังทุกส่วนของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับหัวใจมนุษย์ซึ่งหนักเพียง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม และหลอดเลือดใหญ่กว้างประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร หัวใจวาฬถือว่ามหึมาเกือบ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เท่า แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในการปรับขนาดอวัยวะให้เหมาะสมกับสัตว์แต่ละชนิด หัวใจของวาฬสีน้ำเงินไม่เพียงแต่เป็นเครื่องสูบฉีดเลือด แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และความน่าอัศจรรย์ของโลกใต้ทะเล ที่ทำให้มนุษย์ต้องทึ่งและชื่นชมในความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติ